โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเอกคนดีคนเดิมเพิ่มเติมวันนี้อยู่ในเกม My Restaurant นะ นี่ผมจะพามาดูร้านของผม มันคือร้านก๋วยเตี๋ยวเว้ย เป็นไง พาทัวร์ร้านก๋วยเตี๋ยวเฟี้ยวปะนะอย่างแรกเข้ามาครับ นี่ครับลูกค้าเต็มเลยทุยสัตว์ไม่ใช่ นั่นนี่ไม่ใช่ร้านผมหยอกหยอก <laughs> โอเค ร้านผมคือร้านนี้โอเค ดูชื่อ นี่ร้านนี้ คนรวยรับแขกนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมันรีวิวอย่างแรกเลยนะนี่พื้นนี่เห็นไหมพื้นสีเหลืองนี่ทำมาจากพื้นหมี่เหลืองครับเป็นการเอาหมี่เหลืองมาแบบปูเป็นเส้นอะทำเป็นเส้นปุ๊บแล้วก็ทุบทุบทุบให้แบนแล้วก็เอามาปูกับพื้นเป็นไงเป็นไง ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่อันนี้เห็นไหมไม่ใช่ทองนะไม่ใช่ทองอันนี้จะเป็น แบบเส้นหมี่เหลืองใช่ไหม ทุกคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่ มันคือเส้นเล็กเว้ยที่เอามาอัดกับกาวตาช้างเว้ยแล้วก็ขูดด้วยกระดาษทรายแล้วก็เอาหมี่เหลืองมาแปะอีกทีหนึ่ง เป็นไง โอ้โหไอ้แดงๆนี่อะไรหรือเปล่าแดงๆนี่คือซอสแดงนะเป็นการเอาซอสแดงมาปูกับขนแกะ เป็นไง สุดยอดปะ คิดได้ เห็นกุ้ง lobster นี่ปะความจริงอ่ะไม่ใช่กุ้ง lobster ผมแค่เอาอะอะไรอะแป้งไอ้แป้ง นั่นอะอะไรวะแป้งข้าวเหนียวเอามาปั้นให้เป็นลุงกุ้ง lobster แล้วก็เอาไปขาย300เป็นไงโอ้โหกำไรทั้งนั้น เห็นเตานี่ปะ นี่ไม่ใช่เตาไฟฟ้านะเอ้าผมยังไม่ได้เสียตังค์เหมือนกัน พามโอเคหยอกหยอกหยอก โอเคผมหยอกเลยนะ <laughs> โอเควันนี้อยู่กับเกม My Restaurant นะ นี่ร้านของผม ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มันคือร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะมันชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไม่รู้เกมมันจะตั้งชื่อยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ผมตั้งชื่อมันว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่ากูขายก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นก็ตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นไง มากดบอกก่อนได้เรียกลูกค้า VIP สุ่มได้อะไร มีของให้อย่างนะ ได้ทำอาหารเร็ว VIP แล้วก็ VIP โอ้โหสวย โอ้โห VIP รัวๆลูกค้าเพียบขึ้นมาชั้น2นี่ครับที่เก็บจาน ชั้น2ก็จะแบบโล่งๆแบบเป็นการเน้นแบบ เน้นแบบประมาณว่าใส่สะอาดสะอาดไงไม่ได้รกความจริงไม่มีเงินไปทำครับโอเคชั้น3ไปต่อ ชั้น3แบบมีของมาตกแต่งนี่เป็นรูปหัวใจไงหล่อเท่อะคนหล่อเท่ตอนแรกกูทำเป็นห้องแบบหรูๆแล้ว ทำไปทำมาเอ้ยขี้เกียจนั่นแหละก็ตามสภาพดูผมจะเก็บจานแบบโยนจานอ้าว ให้ไปล้างด้านล่างเหรอ จบเลย จบเลยจบเลย โอเคช่างมันไปชั้น4เป็นไง สุดยอดปะ <laughs> ชั้น4ผมจะกะว่าจะวางเป็นตู้เพชรแต่ว่าไม่มีปัญญาไปซื้อตู้เพชรก็เลยมาวางของพวกนี้ก่อนแล้วก็มาทำแบบอะไรอะใช้ไอ้ตารางเป็นสี่เหลี่ยมอะสี่เหลี่ยมที่มันนะ มันจะเป็นต่อชิ้นอะที่มันเป็นไอ้ขาวดำอะผมจะทำเป็นรูปต่างๆไงก็เอามาลองทำดูแล้วก็จะจำไว้แล้วก็เอามาทำ เราเก็บนี้ก่อน ไปชั้น5กัน ชั้น5นี่เน้นแบบธรรมชาติอะ ความตอนแรกนี่แบบจะไม่ได้สั่งต้นนี้จะสั่งต้นที่มันเป็นใบ5แฉกแต่พอดีมันหมดไงก็เลยเอาต้นกระบองเพชรมาแทนนั่นแหละครับท่านผู้ชม ต้นกุหลาบนี่มันเป็นกุหลาบพิเศษนะเห็นกุหลาบนี่ปะความจริงไม่ใช่กุหลาบนะ นี่เป็นใบชบาต้นชบาเนี่ย <laughs> อันนี้มันต้นชบา กุหลาบอะไรไม่ใช่ เมื่อกี้ชั้น5ป่ะ อ่ะไปดูชั้น6กัน ชั้น6นี่เป็นแบบสวนดอกไม้อะเอาแบบเครียดๆอะไมเกรนขึ้นก็มานั่งดม <sighs> สบาย ชั้นนี้นี่สบายแต่เดินไม่ค่อยสะดวก มาดูชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่จะตกแต่งด้วยไฟแสงนีออนโอ๊ย อะไรเข้าจมูกเซ็งเลย ก็นี่จะเป็นพวก กินแต่ล็อบสเตอร์กินแต่อาหารทะเลนะพวกนี้มันไม่กินอะไรนอกจากอาหารทะเล น่าจะแพ้เนื้อสัตว์นะ อันนี้เอาเป็นอภิมหาห้องครัวชั้นหนึ่งเพราะชั้นอื่นมันจะเต็มชั้นหนึ่งมันโล่ง อันนี้จะเป็นไอ้ที่รับออเดอร์ทองนะก็คือถ้ามีโอกาสของ 5% อ่ะที่ทำออกมาแล้วจะเป็นของทองและของทองเนี่ยมัน drop เงินคูณ3ซึ่งไอ้คนรวยเนี่ยมันก็จะ drop เงินเยอะอยู่แล้วก็คือกุ้ง lobster มันราคา300ถ้าเป็นคนรวยมันจ่าย 3,000 ถ้ามันได้อาหารทองมันเป็น 9,000 เพราะฉะนั้นมันได้โคตรเยอะเลย นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละแต่อันนี้ก็ไม่มีตังค์ไปเปลี่ยน ก็ไม่มีตังค์เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปซื้อโต๊ะทองทั้งหลายเนี่ยแหละ นี่เฮ้ย ให้ได้ที่หนึ่งเนี่ย เอ้ย ได้ไงเนี่ย ได้ไง ไม่ยอมเราจะไม่ยอมฝั่งนู้นต้องเป็นรูปปั้นผมเอาจริงๆมันต้องเป็นรูปปั้นผมแน่นอน ไม่ใช่ อันนี้เป็นไม่ใช่เตาไม่ใช่เตาแก๊สธรรมดานะวันนี้มันเป็นเตาอะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นเตาพลังงานโซลาร์เซลล์นะเอาจริงๆพวกเนี้ย คือแบบ มันไม่ใช่เตากระจอกกระจอกราคาไม่กี่บาทนะมันเป็นเตาจากผมใช้หินแบบจากนรกเลยผมใช้หิน obsidian เพื่อความไวและการแบบนำความร้อนที่ดีเนี่ย 4,000 ใช่ไหมความจริงมันเป็น 4,000 ล้าน ไม่ใช่สิ 4,000 ล้าน 14,000 ล้านนั่นแหละพูดไม่ถูก เดี๋ยวเราจะซื้ออะไรนะผมจะมาซื้ออะไรลืมไปละ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยคุณจะมาซื้ออะไรวะ เอ๊ เราซื้อปราสาทนี่ดีไหมเนี่ย นี่ฟาร์มแป๊บเดียวแหละ ไงดี อันดับหนึ่งอะ ปกติมันจะมีชื่อผมอยู่ในนี้นะ ปกติมันจะมีนะไม่รู้หายไปไหน นี่ลูกค้าเยอะเพียบๆเลย โอ้โหลูกค้า VIP อย่างพรึบอะอย่างพรึบอะเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยนี่ไงนี่ไงร้านนี้ไง <laughs> ร้านนี้ไงที่ผมจะมาดูไม่ใช่ร้านนั้นหรอก นี่ พ่อครัว2 คนเอ้ย3 คน <laughs> เอ้ย3 คนไม่ใช่4 คน นี่มันจัดจ้านอะสีจัดจ้านจริงๆเลย เฮ้ย โอ้โห เจ็ดเก ทำทุกชั้นอย่างดีงามไอ้นี่เป็นเก้าอี้แปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเขานั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เรามาดู ซื้อบ้านว่ะซื้อร้านอาหารซะสวยเลย อุ้ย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 ตุกตุกโอ้โห นี่มึงรวยขนาดไหนเนี่ย เอ้า นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่รวยเลย บังคับไม่ให้คนอื่นไปดูชั้นอื่นด้วยนะ เฮี้ยดีจริงๆเลย แอบส่องเราต้องแอบส่องอุ้ยชั้นนี้ก็วางแต่เพชร เพชรเต็มไปหมด ชั้น3อ่ะ ดูไม่ได้ โอ้ยชั้น3ก็เพชรชั้น4โล่งชั้น5ก็อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ เห็นแล้วปวดหัวเลย ผมไม่ยอม มีตังค์2 ล้านมันมีเท่าไหร่มันมี15 ล้านโอเคผมไม่คุย <laughs> เยอะใช่ไหม มา จะสักเท่าไหร่เชียว เอามาทั้งหมดเอามาทั้งหมดรวยรวยต้องรวยเราต้องรวย ร้านก๋วยเตี๋ยวผมต้องคนเยอะ63 อัน นิดเดียวตังยังเหลือ 20,000อีชิ มานี่มาแล้ว นี่เลย เฮ้ย นี่วางเข้าไปวางเข้าไป อย่าได้ไปยอม เราต้องรวยไว้ก่อน อะไรไม่รู้ต้องรวยไว้ก่อน เอโอ เดี๋ยว กูมันเกินเลย อันนี้ใส่มา โอ้โหหลายเสียหายหลายล้านนั่นน่ะ มันวางไปได้ไงวะ น้อยๆนะ ถ้าน้อยๆนี่จะอีกเรื่องเลย อ่ะแล้วเราก็มา อ่ะเรียบร้อย อ่ะอีกอันนึงก็ไว้เก็บไว้อ่ะ เป็นไง ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้เลยได้แค่นี้แหละ โอ้โห รวยจัดเปิดร้านเพชรในร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นเค คิดได้ไง โอ้โหโคตรฉลาดเลยเรา ขายดอกไม้ด้วยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวขายไม้ไผ่ เห็นว่าช่วงนี้น้ำไม้ไผ่ขายไม่แพง ฉลาดเกินอุ้ยอาหารทองอาหารทอง เฮ้ย อาหารทองอาหารทอง เฮ้ย ว้าว อุ้ย อันนี้มันเป็นแบบแป้งข้าวเหนียวเอามาชุบเอาไปชุบสีอีกทีนึงนะ มันก็ หลอกขายพวกนี้แหละพวกนี้มันไม่รู้เรื่องหลอกขายไปเถอะ ด้านในก็แป้งเปล่าๆแหละ9,000หลอมๆนี่โยนจานเข้าเครื่องล้างเลย โอเคครับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าชอบคลิปเกม My Restaurant นะฮะ ผมมีสูตรนะ แต่ไม่ทำคลิปเพราะว่าช่องอื่นเขาทำไปแล้ว <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถ้าชอบก็ นั่นแหละ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปละ